เหตุการณ์ล้มเหลวของแบรนด์สินค้าในการจองคิวไลฟ์สดกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นความเดือดร้อนในวงการบันเทิงทำให้ดาราหลายคนเสียหายและลูกค้าเสียเงิน แต่เหตุการณ์นี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าสนใจ และเป็นการเตือนให้เรารับผิดชอบในการเลือกตั้งแบรนด์และเอเจนซี่ที่มีคุณภาพและมีความเป็นมืออาชีพจริงๆ เริ่มต้นด้วยการที่เจนนี่ไลฟ์ประกาศขอตัดขาดการทำงานกับเอเจนซี่หนึ่งในเหตุผล เพราะมีปัญหาจัดคิวงานที่วุ่นวายมากเกินไป ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อลูกค้าและดาราต่างๆ ที่ต้องการไลฟ์กับเจนนี่แม้ว่าเจนนี่จะไม่ได้รับคิวอย่างเป็นทางการ แต่กลุ่มดาราหนึ่งก็เดินทางไปบ้านเจนนี่เพื่อรอไลฟ์ทำให้เกิดความเดือดร้อนและความสับสนในวงการ นาวิน ต้าร์ หนึ่งในลูกค้าที่ดีลงานผ่านเอเจนซี่รายดังกล่าวก็ได้เผยว่าตื่นมาแล้วช็อกเลย เพราะตั้งใจจะได้ไลฟ์กับเจนนี่แล้ว แต่พอตื่นมาเจอข่าวว่าไม่ต้องไปไลฟ์ทำให้ต้องเปลี่ยนแผน และรับรู้ว่ามีความวุ่นวายในการจองคิวไลฟ์กับเจนนี่ ซึ่งทำให้เข้าใจได้ว่ามีการติดต่อในหลายทาง และมีความต้องการจากดาราหลายคน แต่เอเจนซี่รายดังกล่าวก็ไม่ได้เหงาๆกลับออกมาโพสต์ชี้แจงว่าเงินอยู่กับเจนนี่ทั้งหมดและยอมรับว่ามีการบวกเปอร์เซ็นต์จริงแต่ไม่เกินหลักแสนบาทและลูกค้าก็ทราบและยินดีจ่าย ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถตอบโต้ได้ แต่เรื่องการันตีคิวก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยทำให้เกิดความสับสนว่าจริงๆแล้วมีการรับปากว่าจะได้คิวแน่นอนไหม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเราเพิ่งจะพลาดไปคือเรื่องการรับผิดชอบของเอเจนซี่และแบรนด์ที่เกี่ยวข้องที่ไม่ได้รับผิดชอบในการจัดการเรื่องราวนี้อย่างเหมาะสมทำให้เกิดความเสียหายต่อลูกค้าและดาราต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียหายทางการเงิน เมื่อเราเลือกใช้บริการของเอเจนซี่หรือแบรนด์ใดๆ ก็ต้องมีความรับผิดชอบและตรวจสอบให้ดีว่ามันจะมีคุณภาพและมีความเป็นมืออาชีพจริงๆ หรือไม่จะไม่ให้เกิดความเสียหายต่อเราเองและผู้อื่นๆ อีกต่อไป และนี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรพลาดและต้องรับผิดชอบในการเลือกตั้งแบรนด์และบริการที่มีคุณภาพและมีความเป็นมืออาชีพจริงๆ จะทำให้เราได้รับบริการด้วยความมั่นใจและไม่มีความเสียหายต่อเราเองและผู้อื่นๆ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเคยพบกับปัญหาที่คล้ายกันในการเลือกตั้งแบรนด์หรือไม่ มีความคิดเห็นอยากแบ่งปันอย่างไรบ้าง ชวนคุณเข้ามาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นของเราเลย